พาลูกชายมาโอนบ้าน สุดท้ายแล้วพรุ่งนี้จะได้โอนเสร็จมอบกุญแจก็ได้เป็นเจ้าของบ้านแล้ว นี่คือเอกสารที่จะต้องเซ็น เซ็นมอบบ้านกัน
This page is on the same page. That's right. It's recorded.
เรามาโอนบ้านกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอ่อไปรับกุญแจจาก เจ้าของบ้านเก่านะ จะเอากุญแจมาให้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาลูกชายมาหลังจากที่เซ็นเอ่อ โอนบ้านกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาดูเรื่องรถยนต์นะ เรื่องยานพาหนะกันต่อนะ ลูกเขาอยากจะได้เป็นเอ่อรถปิกอัพนะ แล้วก็พามาดู เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเขาจะเลือกเอาคันไหนราคาเท่าไหร่ ลูกเขาสนใจอยากได้ฟอร์ด
ไม่ใช่ที่นี่ไม่มี
วันนี้เราไม่ได้รถนะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปรับกุญแจบ้านกันนะคะ แล้วก็จะแวะไปดูรถอีกเต็นท์หนึ่งนะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ